สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ มาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะ มื้อนี้ก็มาเจอกับน้ำค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้เป็นวันที่ 4 เดือนสิงหาเนาะค่ะเนาะ เอ้า คือได้อยู่ห้องแบบนี้ มาอยู่โรงแรมบ่ บ่แม่นเนาะค่ะ น้ำมาอยู่บ้านเนาะค่ะ จั่งใดคือมาอยู่บ้าน เซาเที่ยวแล้วติ ก็เพื่อนๆ ก็สิสงสัยเนาะค่ะ บอกว่าน้ำจะไปเที่ยวเดือนหนึ่งเนาะค่ะ ก็จะบอกจั่งซี้ค่ะเพื่อนๆ น้ำกลับมาบ้านตั้งแต่มื้อวาน ตอนน้ำออกมาจากท่าเรือตอน 6 โมงแลงเนาะค่ะ น้ำมาถึงบ้านนี่ แวะกินข้าวข้างทาง แล้วก็มาถึงบ้านนี่ตอน 4 โมงครึ่ง เอ้ย 4 โมงครึ่ง 4 ทุ่มครึ่งเนาะค่ะ มาถึงบ้าน 4 ทุ่มครึ่งก็เลยนอน มื้อนี้ จริงๆ แล้วมื้อนี้ล่ะ ว่าตื่นขึ้นแล้วจะไปลงเรืออีก แต่ว่ามันเมื่อยเนาะค่ะเพื่อนๆ มันเมื่อย ยายเหม่งลาวเมื่อย ลาวขับรถลาวก็เมื่อยเนาะค่ะ ลาวขับเรือลาวก็เมื่อย ก็เลยว่า เอ้า มื้อนี้เราก็หยุดนอนอยู่บ้านซะก่อนก็แล้วกัน แล้วมื้ออื่น มื้ออื่นก็คือวันที่ 5 นี่ พวกน้ำจั่งจะเดินทางไปฮอลิเดย์อีกเนาะค่ะเนาะ เป็นหยังคือกลับมาบ้านเนาะค่ะเนาะ เป็นหยังคือกลับมาบ้าน เพราะว่าลืมเอกสารสำคัญเนาะค่ะ เพื่อที่ใช้ในการไปขอที่จอดเรือ ของที่จอดเรือ Baume des Mimosas เนาะค่ะเนาะ ท่าจอดเรือนั้นพวกน้ำต้องไปขอ เพื่อที่จะใช้หม่องจอดเรือหม่องเก่าเนี่ย ที่ไปขอกับกัปตันเรือ กับคนที่ดูแลเรื่องให้ที่จอดเรือเนาะค่ะ เพราะพวกน้ำนะซื้อเรือ แล้วก็เขาบอกว่าจั่งซี้เพื่อนๆ น้ำซื้อเรือนี่ เรือนี่มันราคาก็ ถ้าเรือบ่มีที่จอดเรือราคามันจะบ่แพง แต่ถ้าเรือมีที่จอดเรือ ราคามันจะสูง แต่ว่าบัดนี้ มันต้องขึ้นอยู่กับกัปตันเขา กัปตันเนาะค่ะ เขาเอิ้นกัปตัน กัปตันของสถานที่จอดเรือนั่นว่าเขาจะอนุญาตให้เราต่อสัญญาต่อบ่เนาะค่ะ แล้วบัดนี้พวกน้ำก็เลยไปเดินเอกสารนี่ บังเอิญว่ากัปตันเขาเจ้าบ่อยู่เนาะค่ะ ก็มีคนดูแลเป็นเลขานั่นล่ะค่ะ เลยบอกว่าให้พวกน้ำเตรียมเอกสาร แล้วก็มายื่นคำร้องขอว่าจะอยู่ต่อ ว่าจะขอเฮ็ดสัญญาต่อเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นบ่ได้รับปากว่าพวกเธอจะได้ เขาเจ้าก็ว่าแบบนี้เนาะค่ะ พวกน้ำก็เลยโอเค ก็เลยกลับคืนมาเอาเอกสารเนาะค่ะ กลับคืนมาเอาเอกสารเพื่อที่จะไปขอกับทางจอดเรือของเขาเนาะค่ะเนาะ ถ้าทางที่จอดเรือน่ะ น้ำจะบอกว่าค่าเช่าของที่จอดเรือนั่น ราคาอยู่ที่เท่าใดเนาะค่ะเนาะ ราคา ที่จอดเรือจะตกอยู่ที่ปีละ 4,100 ยูโรต่อปีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พวกน้ำก็เลย ตอนแรกว่าพวกน้ำ ตอนแรกคิดกันยายหมิงว่าอาจจะบ่เอาเรือมาอยู่หม่องนี้ แต่ว่าอาจจะเอาเรือไปอยู่หม่องอื่น แต่คิดไปคิดมา พอไปอยู่หม่องจอดเรือนั่นอีหลีแล้ว ปรากฏว่าที่จอดเรือนั่นตกหลุมรักเนาะค่ะเนาะ น้ำกับยายเหม่งนี่ตกหลุมรัก มันสะดวก มันสะดวกในการออกเรือ เพราะว่าเราออกเรือไปนี่มันจะมีหม่องนอนหลายหลายหม่อง หม่องนอนหลายหม่องก็คือมันจะมี เขาจะเอิ้นว่า ภาษาเรือเขาจะเอิ้นว่า ภาษาคนฝรั่งเศสเขาจะเอิ้นว่าเป็น côte เนาะค่ะ ก็คือเป็นทางโค้ง ทางเป็นหุบเขาโค้ง เป็นเกาะโค้ง ที่มันจะมีการป้องกันลม ป้องกันคลื่นอิหยังได้หลายเนาะค่ะ มันจะมีหม่องจอดเรือนอนหลายเนาะค่ะ ไปตามสถานที่ต่างๆ มันจะมีหม่องจอดเรือให้ เราสามารถที่สิไปนอนได้ แล้วมันจะมีหม่องจอดเรือหลายๆ หม่องที่มันบ่สามารถที่จะจอดเรือนอนได้ จอดเรือนอนได้ก็คือเวลาเราออกเรือนี่ เราจะออกไปนอนหม่องอื่นบ่ได้ เพราะว่ามันบ่มีที่ป้องกันลม ที่ป้องกันคลื่น ป้องกันหลายๆ อย่าง แล้วเขาก็บ่อนุญาตให้นอน เพราะว่ามันจะเป็นอันตรายเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าหม่องจอดเรือหม่องนี้มันมีเยอะแยะมากมายเลยเพื่อนๆ เราออกเรือเป็น 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ เราก็มีหม่องนอน เราจอดเรือหม่องนอนนั่นนอนนี่ได้สำบายเนาะค่ะเนาะ สำบาย ก็เลยมาเอาเอกสารเพื่อสิไปขอเนาะค่ะเนาะ บัดนี้น้ำก็ต้องขออภัย <laughs> สำหรับคนเบิ่งวิดีโออันที่แล้วเนาะค่ะ แล้วบอกว่าตัดไปตัดมา ตัดไปตัดมา ก็ต้องยอมรับว่าน้ำบ่ได้ถือโทรศัพท์ตลอดเวลาเนาะค่ะเนาะ อีกอย่างเวลาน้ำออกทะเล ที่ชาร์จโทรศัพท์ มันบ่สามารถที่จะชาร์จได้ แต่ถ้าน้ำอยู่ที่จอดเรือ น้ำสามารถที่จะชาร์จโทรศัพท์กับไฟธรรมดา 220 โวลต์ได้เนาะค่ะ แต่ถ้าออกนอกทะเล เรือคันที่พวกน้ำมีอะ มันเป็นเรือเก่า แล้วมันบ่มีที่จะแปลงจาก 220 เป็น 12 โวลต์ได้เนาะค่ะ น้ำก็บ่สามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่ได้เนาะค่ะ ตอนใดที่น้ำชาร์จได้ น้ำก็ถ่ายวิดีโอ อันใดที่น้ำชาร์จแบตไว้ พอน้ำออกทะเล น้ำก็ถ่ายวิดีโอ มันก็เลยเป็นบ่ต่อเนื่องกันจักเทื่อเนาะค่ะเนาะ ต้องขออภัย ขออภัยหลายๆ สำหรับคนเบิ่งแล้วก็ โอ๊ย สับสน เว้านั่นเว้านี่จั่งซี้นะ มัน เฮ็ดไปตามสถานการณ์ที่น้ำเฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะ บางอัน บางหม่องน้ำมีแบตเตอรี่แต่ <laughs> น้ำก็บ่ได้เอาโทรศัพท์ไปนะเพื่อนๆ เพราะว่าบางเทื่อน้ำไป holiday น้ำก็ลืมไปเลยเนาะค่ะ ลืมไปเลย น้ำก็ไปแต่โตไป เอาถิ่มโทรศัพท์ไว้ในเรือ สามีน้ำคือกัน ลูกๆน้ำก็คือกันเนาะค่ะ บัดนี้ก็เลยคิดว่าถ้าไปหม่องเกาะสวยๆ จะพยายามเอาโทรศัพท์ไปเนาะค่ะเนาะ <laughs> เอาโทรศัพท์ไปแล้วให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะค่ะ บางเทื่อน้ำเห็นพระอาทิตย์ขึ้นเพื่อนๆ น้ำตื่นขึ้น 6 โมง น้ำเห็นพระอาทิตย์ขึ้นมันสวยมากเพื่อนๆ โดยน้ำจะบอกว่ามันบ่มีผู้ใดได้เห็นสวยเท่ากับเฮาที่อยู่กลางในทะเล แล้วก็มองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็พระอาทิตย์ตกเนาะค่ะเนาะ น้ำจะบอกว่าพระอาทิตย์ขึ้นแค่บ่ถึง 20 วินาทีนะคะ มันจะขึ้นแบบขึ้น ขึ้น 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 มันก็สว่าง สว่าง สว่าง แต่ 1 นาทีอะ 1 นาทีตีไปเลย 1 นาทีแล้วก็มันก็ขึ้นเป็นดวงอาทิตย์ขึ้นมาเลย ก็ฮ้อนเลยเนาะค่ะ บัดนี้น้ำมีความรู้สึกว่าน้ำอยากให้เพื่อนๆได้เห็น แต่ว่าพอน้ำเห็นแล้วน้ำก็รู้สึกว่า โอ๊ย ฉันนี่โชคดีฉันได้เห็นเนาะค่ะเนาะ บ่ปกติก็จะบ่ได้เห็นเนาะเพื่อนๆ พระอาทิตย์มันขึ้น มันขึ้นจากทะเลแล้วมันขึ้นเรื่อยๆอะ แล้วมันสวยมากๆเพื่อนๆ แล้วก็เวลามันตกมันอาจจะใช้เวลาจักหน่อยนะเพื่อนๆ อาจจะใช้เวลาในการตกนี่โดนกว่าเวลาการขึ้นเนาะ นั่นล่ะ น้ำก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นเนาะค่ะ แต่ว่าน้ำก็บ่มีแบตโทรศัพท์ ตอนนั้นบ่มีแบตโทรศัพท์เลย นั่นล่ะค่ะเพื่อนๆ น้ำก็จะมาบอกให้เพื่อนๆฟังเนาะค่ะ ว่าตอนนี้น้ำก็อยู่บ้านนะคะ ก็นอน นอน นอนนี่เพื่อนๆ น้ำจะบอกว่า มื้อคืนนี่น้ำนอนอยู่เตียงแม่นบ่ ยายเหม่งนอนข้างล่าง ยายเหม่งลาวบ่ค่อยมานอนเตียงนำน้ำดอก ลาวมักนอนข้างล่าง น้ำเองก็มักนอนจั่งซี้เนาะ นอนผู้เดียวเนาะค่ะเนาะ แล้วเหมือนกับว่าเตียงมันโค้งเนาะค่ะ โค้งเคง โค้งเคง คือเวลาเราไปนอนเรือแล้วเรือมันโค้ง เวลาน้ำย่างออกนอกเรือจั่งซี้ น้ำย่างออกไปซื้อของนอกเรือ เวลาขึ้นฝั่ง ก็เหมือนมันโค้งอะ น้ำเหมือนกับน้ำโค้ง น้ำก็คุยกับยายเหม่งว่า ฉันเหมือนฉันย่างอยู่เรือเลย <laughs> ก็อยากหัว อยากหัวเจ้าของเนาะค่ะเนาะ ยายเหม่งว่าเป็นเรื่องธรรมดา จะบอกว่าจั่งซี้ ยายเหม่งน่ะ ลาวเป็นคนมีเรือตั้งแต่อายุ 13 ปี เพื่อนๆ ลาวเป็นคนมักเรือ ยายเหม่งลาวเป็นคนมักเรือ เรือลาวจะมีตลอดเวลาเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเรือใบ เรือใหญ่ขนาดนี้แล้วเพิ่งเป็นลำที่สองเนาะค่ะ ลำแรกก็อย่างที่บอกว่าพายุมันได้พัดแล้วก็เฮ็ดให้เรือพวกน้ำเสียหายเนาะค่ะ บ่แม่นเรือพวกน้ำผู้เดียวเด้อค่ะเสียหาย เรือประมาณ 10 ลำน่ะขึ้นฝั่งหมด แล้วก็ทุกลำนี่ก็เสียหายหมดเนาะค่ะเนาะ เสียหายหมด ก็บัดนี้ก็เลยต้องขอที่จอดเรือที่มันแข็งแรง <laughs> เพราะว่าตอนนั้นที่จอดเรืออันนั้นมันเป็นที่จอดเรือบ่มีตลิ่งน่ะแหมเพื่อนๆ เป็นที่จอดเรือเฮาขับไปมันจะมีทุ่นให้ไปจอดเรือซื่อๆน่ะแหมเพื่อนๆ มันก็เลยบ่มีอิหยังที่มันจะไปยึดมันได้ดีแหมเพื่อนๆ บ่คือจั่งเวลาเฮาไปที่จอดเรือที่เป็นจอดเรือที่อยู่ในที่จอดเรืออีหลีอะ มันจะมีมัดใส่ตลิ่ง แล้วก็ไปมัดใส่ทุ่นอีกเนาะค่ะ มันก็แข็งแรงกว่ากัน เวลาอิหยังซัดมาจั่งซี้ มันก็บ่ได้ถืกเฮาโดยตรง เพราะว่ามันจะมีส่วนที่มันกำแพงของที่จอดเรือ กำแพงของหม่องจอดเรือน่ะ เพื่อจะเฮ็ดกำแพงสูง เพื่อจะป้องกันพายุอิหยังเข้าเนาะค่ะ แต่หม่องจอดเรือที่พวกน้ำไปจอดเรือใบลำแรกอะ เป็นอยู่ออกไปอีกเนาะค่ะ เป็นอยู่นอกกำแพงอะ คิดว่าเป็นอยู่นอกกำแพงอะ แล้วมันก็เลยเฮ็ดให้คลื่นอิหยังมันไปกระทบ แล้วก็มันเฮ็ดให้เรือเฮาเสียหายเนาะค่ะเนาะ ต้องบอกจั่งซี้ เป็นหยังเฮาคือได้หม่องจอดเรือหม่องนั้น เพราะว่าที่จอดเรือแต่ละหม่องมันต้องใช้เวลาในการรอนะเพื่อนๆ บ่แม่นว่าเฮาอยากได้หม่องจอดเรือ เฮามีเงินเฮาก็บ่ได้เลยเด้อค่ะเพื่อนๆ บางคนต้องรอเป็น 10 ปี บางคนต้องรอเป็น 20 ปี บางคน ถ้าหม่องจอดเรือที่มันดีเนี่ยค่ะ ดีก็คือเวลาเฮาออกเรือ เฮาสามารถที่จะไปนอนตามจุดนั้นจุดนี้ได้ แต่ถ้าเป็นที่จอดเรือที่เฮาออกไป เฮาต้องกลับคืนมาที่จอดเรือคือเก่า เฮาบ่สามารถที่ไปนอนทะเลได้ นอกจากเฮาจะขับยาวไปหาที่ แบบ ไปหาที่จอดเรือหม่องอื่น ขับยาวแบบขับบ่หยุดเลยจั่งซี้นะ 2-3 มื้อจั่งซี้ จั่งไปได้หม่องจอดนอนจั่งซี้นะ หม่องนั้นมันอาจจะมีที่ว่างเนาะค่ะ อาจจะคิดว่านะ อาจจะมีที่ว่าง แต่ราคามันก็บ่แพงเพื่อนๆ ราคามันก็จะตกปีละพันนิดๆจั่งซี้นะ บางหม่องจะบอกว่ามันเป็น บางหม่องที่มันแบบดีๆจั่งซี้นะ มันก็จะแพงกว่าของพวกน้ำอีกนะ เป็น 2-3 หมื่นยูโรจั่งซี้ก็มีเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันก็เลยขึ้นอยู่กับขนาดของเรือนำเด้อค่ะเพื่อนๆ ขนาดของเรือก็ขึ้นขนาดของเรือนำ แล้วก็ขึ้นในสถานที่นำเนาะค่ะเนาะ อ่ะ นั่นล่ะ ก็เว้าสู่เพื่อนๆฟัง มื้ออื่นก็จะตื่นแต่เช้าแล้วก็ ไปเดินทางไปขึ้นเรือ ไปนอนทะเลเนาะค่ะ จักสิได้ไปได้จักมื้อดอกค่ะเพื่อนๆ จักสิไปได้จักมื้อ เพราะว่างบประมาณที่ตั้งไว้รู้สึกว่ามันจะบานปลายเนาะค่ะ การไปเที่ยวทะเลนี่มีแต่แนวจ่ายนะเพื่อนๆ ตอนแรกเราคิดว่าไปทะเลอาจจะแนวจ่ายอาจจะน้อยเนาะค่ะ น้ำจะบอกว่าจ่ายทุกอย่างเลยเพื่อนๆ ทุกอย่าง บ่จ่ายตั้งแต่ค่าลม <laughs> บ่ได้จ่ายตั้งแต่ค่าลมที่เวลาเราแล่นเรือใบเนาะค่ะเนาะ แล่นเรือใบเนี่ย ถ้าเราเล่นเก่ง เล่นเรือใบเก่งเนี่ย เราก็สามารถที่จะลดภาระการจ่ายน้ำมันหลายเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าเราเล่นยังบ่เก่งนี่ เราต้องไปแหน่ เล่นแหน่ ใช้เครื่องแหน่จั่งซี้ มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางเนาะค่ะ อีกอย่างค่าน้ำ ค่ากับข้าว ค่าแก๊ส ไปแต่ละเกาะนี่ น้ำขวดหนึ่งเนี่ย สมมุติน้ำซื้ออยู่นี่ น้ำซื้อน้ำดื่มอยู่นี่ ขวด 1.5 ลิตรเนี่ย น้ำซื้อแค่ 80 เซนต์จั่งซี้นะ 80 สตางค์ เอาเว้าง่ายๆ เอาเว้าให้เพื่อนๆเข้าใจ คือเราซื้อจั่ง 80 สตางค์จั่งซี้นะ เราไปซื้ออยู่เกาะนี่ขวดหนึ่งน่ะ ตก 5 ยูโรอะ เอาเพื่อนๆคิดเบิ่งแบบนี้ น้ำไปซื้อน้ำแพ็ค แพ็คหนึ่งมันจะมีหกขวด ขวดละ หนึ่งขวดมันจะบรรจุ 1.5 ลิตรอะ มันจะมีหกขวด ปกติถ้าซื้ออยู่นี่มันก็ 3 ยูโรนิดๆนะเพื่อนๆ แล้วไปซื้ออยู่พุ้นมัน 13 ยูโรอะ ต่อแพ็ค เออ อิหยังก็มีแต่แนวจ่าย ค่าอาหารการกินคือกันเนาะค่ะเนาะ มีแต่แนวจ่าย จ่ายก็แพงกว่าหม่องที่เราใช้ชีวิตประจำวันด้วยซ้ำเนาะค่ะ อันใดก็จะมีแต่แนวจ่ายเพื่อนๆ นั่นล่ะค่ะเพื่อนๆ มันก็เลยเฮ็ดให้งบเราบานปลาย ตั้ง แล้วก็อีกอย่างมันบานปลายไปนำที่พวกน้ำซื้อของใส่เรือนำนะเพื่อนๆ ซื้อของใส่เรือนำ ก็เลยกลายเป็นการบานปลาย บานปลายไปเรื่อยๆ ก็เลย ถ้าจั่งใด ถ้าหมดงบตอนใดก็กลับตอนนั้นเนาะค่ะเนาะ งบที่ตั้งไว้ก็ <laughs> ถ้ามันบ่เหลือก็ต้องกลับเนาะค่ะ เพราะว่าเราสิไปใช้หมดมันก็บ่ได้ เราก็ต้องกลับคืนมา ลูกเต้าก็ต้องเปิดโรงเรียน ต้องซื้อเสื้อผงเสื้อผ้าให้ลูก สมุดหนังสือน้ำซื้อให้เรียบร้อยก่อนไปเนาะค่ะเนาะ คิดให้ ซื้อให้เรียบร้อย เพราะว่าคิดว่าจะไปเดือนหนึ่ง อาจจะบ่มีเวลากลับมา แล้วก็ซื้อของให้ลูก ก็เลยซื้อของให้ลูกไปเลย แต่ว่าเสื้อผ้าน่ะบ่ได้ซื้อ บ่ได้ซื้ออีหลี เพราะว่าคิดว่าจะไปซื้ออยู่ทางใต้ เสื้อผ้ามันจะงามเนาะค่ะ ทางที่น้ำอยู่ในเสื้อผ้าบ่ค่อยงามปานใด ตัวเลือกก็บ่หลายเนาะก็เลยว่าสิเฮ็ดแบบนั้นล่ะค่ะเพื่อนเอ้าจั่งใดมื้อนี้น้ำก็สิขอตัวขอจบวิดีโอไว้คือจบปุดปัด <laughs> ขอจบวิดีโอไว้เท่านี้เพราะว่าสิไปนอนแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆน้ำขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพและน้ำก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจเนาะค่ะมาบอกว่าน้ำรักษาสุขภาพเด้อน้ำหายแล้วเพราะว่าน้ำบ่ได้ตากแดดเนาะค่ะเนาะจมูกน้ำก็หายเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆยาดีดียาดีมากๆเลยเพราะว่าทาไปตอนแลงตอนเช้ามาจั่งซี้เกล็ดเลือดอิหยังตกออกหมดแล้วก็บ่เจ็บแล้วเพื่อนๆบ่เจ็บแล้วก็ตุ่มอันนี้ก็ไข้ขึ้นเนาะค่ะแล้วก็ตุ่มอิหยังมันก็แห้งเริ่มแห้งแต่ว่าถ้าไปตากแดดอีกก็คือจะเป็นตุ่มอีกคือเก่าแล้วก็หมอให้ยา หมอให้น้ำซื้อกันแดดเนาะค่ะ <laughs> นี่คือกันแดดสำหรับน้ำนะเพื่อนๆ SPF 50น้ำเอาบ่ได้เด้อเพื่อนๆต้อง SPF 100 บวก เท่านั้นสำหรับน้ำเนาะค่ะเนาะ <laughs> คือ 100% เลย คือจั่งแดดบ่สามารถที่จะผ่านผิวน้ำได้ ก็จะลองเบิ่งเนาะค่ะหลอดนี้ก็บ่ใหญ่เด้อเพื่อนๆส่ำนี้ล่ะ25 ยูโรอะ25 ยูโรก็แพงเดะ <laughs> ก็แพงก็ต้องซื้อเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะเอาสิจบบ่ล่ะบัดนี้อ๋อจั่งใดน้ำก็สิขอตัวขอจบวิดีโอไว้เท่านี้แล้วก็พ้อกับน้ำใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไปนอนแล้วบ๊ายบาย